ค่ะวันนี้มีกาแฟสายสมุนไพรสุขภาพนะคะนี่กาแฟนี่นะคะ วันนี้กาแฟเนี่ยมันสามารถที่จะชงน้ำเย็นและก็น้ำร้อนได้นะคะ วันนี้ใครที่ชอบทานชงน้ำกาแฟเย็นอันนี้ เหมาะสำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้มันมีโปรพิเศษแนะนำสมาชิกทานที่ว่าใครอยากดูแลสุขภาพนะคะ หนึ่งกล่อง หนึ่ง เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะชงน้ำเย็นแล้วมันก็ชงละลายได้ไวมากเลยนะคะ ก็ ค่ะ เนี่ยแค่ใส่แล้วก็ shake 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 นะคะเนี่ย มันก็จะชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ อันนี้นะคะ1กล่องนะคะ มี10ซองแบบนี้นะคะ แล้วก็กล่องนึงนะคะ มันเป็นราคาแนะนำกล่องละ150 บาทนะคะ แต่ถ้าสั่ง3กล่องขึ้นไปนะคะ พิเศษเลยค่ะ300 บาทนี่คือรวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็ทักกันมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานดูนะคะ อร่อยนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อสุขภาพบำรุงที่สำคัญ บำรุงสายตาด้วยนะคะ โอเคค่ะ